Hasta la vista, baby.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง วันนี้ก็สกู๊ป The Terminator กันนะครับ ก่อนนี้ก็เป็นการจับผิดคนเหล็กภาคแรกซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ และบอกว่าเลยว่าภาค 2 เยอะกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งเราผมไม่ได้discredit หนังคนเหล็กภาค 2 คือหนึ่งในหนังผมชอบที่สุดตลอดกาลเป็นหนังในความทรงจำสมัยเด็ก Best Action Movie Best Sci-Fi Movie Best ภาคต่อยอดเยี่ยม คือหลาย list เนี่ยจะมีเรื่องนี้ติดเสมอนะครับ เป็นหนังปฏิวัติวงการ Special Effect อะไรแบบนั้นด้วย แต่แน่นอนว่าหนังทุกเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect หมด เพียงแต่มันจะมีจุด nitpick แบบเล็กน้อยเอาไว้จับผิดให้สนุกพอ มันไม่ได้แบบ ไป discredit แบบเป็นลดทอนความดีงามของหนังได้อย่างใดนะครับยกเว้นบางเรื่องที่plot hole มันแรงจริงหรืออะไรก็ตามที่ไปฉุด ตัวหนังอะเนาะ อย่างกรณีคนเหล็ก2ภาคแรกอะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่มันก็มีจุดจับผิดเล็กน้อยให้ดูกันนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้มาจาก IMDb ซึ่งบอกเลยว่าแม่งโคตรเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกมานี่แค่ part แรกนะ มีอีก part หนึ่งด้วย ไอตอนแรกเนี่ยผมก็เลือกมาในหมวดอะไรอะเสียง แล้วก็ continuity ความต่อเนื่องบางส่วนนะ continuity นี่เยอะมากอะ เพราะว่าในข้อมูลเนี่ย ข้อผิดพลาดด้าน continuity เนี่ยมีถึง 99 อย่างเลยนะครับ ผมก็คัดมาไม่กี่อย่าง แล้วก็ ทีมงานที่โผล่มาในหนังเนี่ยผมจะเน้นทีมงานพิเศษเนี่ยเพราะว่ามันตลกดีที่แบบมีทีมเบื้องหลังไปโผล่ในฉากอะไรแบบนั้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ซึ่งผมได้รวมมาใน part แรก 27 อย่างนะครับ ที่เป็น mistake หรือแบบจุดจับผิดเล็กๆน้อยๆในหนังนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรก ฉากที่ตำรวจเนี่ยไปสอบสวนซาร่าคอนเนอร์เรื่องตัวคนเหล็กตัวแรกที่โผล่ในปี 84 ที่ไปโจมตีสถานีตำรวจอะ ตำรวจให้ดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมซึ่งตามความจริงเนี่ยสถานีตำรวจยังไม่มีกล้องวงจรปิดจนกระทั่งช่วงปี 90 ถึงเริ่มติดกล้องวงจรปิด ดังนั้นคนเหล็กอาโนที่ยิงตำรวจในปี 84 เนี่ยมันจึงไม่ควรจะมีกล้องวงจรปิดนะครับ 2 ตรงนี้ก็เป็นความผิดพลาดทางด้านบันทึกเสียงนะครับ ตอนที่ซาร่าเนี่ย จากการไอหมอที่ไป sexual harassment เธอเนี่ย เธอก็เหมือนอ่ะขโมย night stick ไปใช่ไหมไอไม้ของยามอ่ะเราจะได้ยินเสียงว่าตอนเธอวิ่งเนี่ย ตอนเธอเหมือนเดินย่องๆเนี่ย เราจะได้ยินเสียงรองเท้า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าซาร่านั้นเดินเท้าเปล่านะครับ ลองฟังกันดีมันจะมีเสียงเหมือนแบบเหมือนเธอสวมรองเท้าแล้ววิ่งอ่ะ วิ่งหย่อๆมันจะมีเสียงจึ๊ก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 แบบรองเท้านะครับ 3 ตอนนี้ก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้ผิดพลาดเท่าไหร่ แต่เราก็สังเกตได้นะครับ ตอนที่อาโนเนี่ยเดินไปปะทะกับตำรวจที่ให้ตำรวจยิงเล่นก่อนนะครับ เราเจอว่ามันมีช็อตทั้งอาโนโดนยิงกับช็อตโดนหุ่น แต่ว่าผมไม่จะผิดตรงหุ่นนะครับ ไอ้ส่วนที่ข้อมูลก็บอกจับผิดคือส่วนที่หลังจากโดนยิงจนแบบหน้าเป็นแผลตัวเป็นแผลเนี่ยมีเหล็กโผล่มาเนี่ย และมีช็อตหนึ่งที่ตำรวจยิงต่อแต่กลับไม่มีรอยโดนยิงแล้วคือแบบไม่มีเอฟเฟกต์โดนยิงต่อแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ช็อตนั้นมันคือช็อตอาโนจริงไงไม่ใช่ช็อตตัวหุ่นที่ต้องโดนยิงเละๆเนาะ 4 อันนี้ไม่ค่อยพลาดด้านตัวละครนะครับปกติหมานั้นไม่ชอบ Terminator นะครับไม่ว่าจะเป็นหมาที่ผ่านการฝึกในโลกอนาคตหรือหมายุคปัจจุบันนะครับมันจะเห่าใส่ Terminator ตลอดแต่พอภาค2เนี่ยตอนที่ซาร่า ไปหาเพื่อนเก่าเอนริเก้เนี่ยพวกเอนริเก้ก็มีหมาไงแต่หมาไม่เคยเห่าใส่อาโนเลยนะครับก็สงสัยมองรู้ว่านี่คือ Terminator ตัวดีละมั้งนะ 5 หนึ่งในเจ้าที่รักษาความปลอดภัยที่โดนT-1000ปลอมตัวโดนเอาเหล็ก จิ้มตาทะลุเนี่ย ตอนที่ก่อนนั้นเนี่ยไอ ตัวยามเนี่ยเขาดูอะไรแก้วกาแฟมันจะมีไพ่อยู่ไงแล้วก็ตรวจไพ่อะในไพ่บนแก้วอ่ะมันมี แจ็ค2 Ace 2แล้วก็ queen แล้วตัวยามลุยส์เนี่ยก็บอกว่า จะได้ full house อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งความจริงไอ้แจ็ค2 Ace 2 queen เนี่ยมันไม่ใช่ full house นะครับ 6 อันนี้ฮาดีนะครับอันนี้ปรากฏตัวใน Special Edition ที่มีฉาก Delete Scene นะครับ ตอนที่ซาร่าเนี่ยกำลังจะเปิดหัวอาโนเพื่อดึง CPU ออกมาเนี่ยตอนที่อาโนบอกว่า do it สังเกตหน้าจอดิจอมีเหลือบไปมองกล้องอยู่แว็บหนึ่งนะครับคือมองมาทางเราเลยครับมองมาทางกล้องอยู่แว็บหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็คงไม่ค่อยมีการสังเกตมั้ง ส่วนใหญ่ก็ไปสังเกตตรงหน้าอาโนหัวอาโนซะมากกว่านะครับ 7 ตอนที่ซาร่าหนีจากการตามไล่ล่าของไอ้พวกจิตแพทย์เนาะเราจะว่าเธอเนี่ยล็อกประตูกลมประตูหนึ่งแล้วดึงกุญแจออกมาให้เหมือนตัวกุญแจมันคาเอาไว้ ให้เหมือนแบบล็อกตายนะครับและพวกจิตแพทย์เนี่ยก็อ้อมไปอีกทางหนึ่งซึ่งตามความจริงแล้วจิตแพทย์สามารถเปิดได้โดยการ unlock จากอีกฝั่งหนึ่งเพราะเป็นประตูกรงไงก็แค่ ไขกุญแจจากอีกด้านหนึ่งก็พอนะครับมันไม่ใช่ประตูบานทึบปกตินะครับ 8 ถ้าใครจำตอนต้นเรื่องได้ไอ้ตู้นิรภัยของไซเบอร์ไดที่เก็บชิปของคนเหล็กตัวแรกกับแขนไว้เนี่ยวิธีเปิดก็คือมี2กุญแจคน2คนต้องหมุนพร้อมกันไมค์ไดสันกับตัวยามเนี่ยเปิดพร้อมกันใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงเราเจอว่าในฉากเนี่ยทั้งสองคนไม่ได้เปิดพร้อมกันนะครับแต่ในหนังเนี่ยคือมันต้องเปิดพร้อมกันประตูจะเปิดได้นะครับ 9 ตอนที่จอห์นซาร่าอาโนเนี่ยขับรถแทนหลังหนีT-1000ในโรงพยาบาลบ้า ป้ายทะเบียนรถตำรวจนั้นไม่ตรงกันเลยนะครับบางทีก็เป็น 999273 บางทีก็เป็น 999232 บางทีก็เป็น 999273 บางทีก็เป็น 999001 และบางทีก็ 999013 หรือ 999018 นะครับก็เนาะรถคนละคันกันนะครับ 10 ตอนต้นเรื่องตอนที่จอคอนเนอร์ขับมอไซค์หนีT-1000ที่ขับรถบรรทุกไล่ล่าเนี่ยตอนที่ 1000 ขับรถบรรทุกพุ่งหลาลงมาในไอ้ทางระบายน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งหน้าต่างไอ้กระจกหน้าต่างกับตัวรถนี่คือแบบพังเสียหายมากแต่ช็อตต่อมา รถก็กลับมาดูแบบเสถียรมากขึ้นนะครับหน้าต่างก็กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งพอต่อมาในเวอร์ชัน remaster เนี่ยก็มีการใส่ CG เปลี่ยนนิดหน่อยให้หน้าต่างไม่แตกตอนที่รถร่วงลงมานะครับซึ่งก็ตามความจริงแหละรถบรรทุกที่ร่วงมาขนาดนั้นน่ะมันต้องพังแล้วแหละแต่คราวนี้คือเขามีรถบรรทุกสำรองอะนะ 11 ตอนที่T-1000รัวปืนพกใส่อาโนที่คอยป้องกันจอคอนเนอร์ตอนต้นเรื่องเราเจอว่าหลังอาโนมีรอยโดนยิงใช่ไหมแต่ช็อตต่อมาตอนที่อาโนโดนT-1000เขวี้ยงทะลุหน้าต่างไปเนี่ยเราเห็นว่า ทั้งแผลทั้งไอเสื้อโดนยิงนั้นหายไปแล้วนะครับ ซึ่งเจคอนบอกว่าไอช็อตตอนโยนกับช็อตโดนยิงเนี่ยถ่ายคนละช่วงเวลากันเลยนะครับ 12 ตอนโรงพยาบาลบ้าตอนที่อาโนไปช่วยซาร่าคอนเนอร์ตอนที่ผลักผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปตบแว่นอาโนแตกอ่ะจนเธอเนี่ยกลิ้งไปใกล้ๆกับไอ้กรงอ่ะไอ้ประตูกรงนะครับ แล้วช็อตต่อมาT-1000ถึงเดินมาเราเห็นว่าร่างกายเธอนั้นไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าจุดที่เธอกลิ้งไปเนี่ยมันแทบจะติดกับประตูเลยนะครับแล้วก็เลยทางแยกด้านขวาไปด้วยแต่พอช็อตที่T-1000เดินมาเนี่ย กล้องเราก็เห็นเลยว่ามีทั้งทางแยกชัดเจนตรงด้านขวาแต่ไม่เห็นร่างของเธอที่ควรอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ช็อตต่อมาไปที่1000ทะลุกรงมาแล้ววิ่งจะไปล่าจอคอนเนอร์เนี่ยล่าเธอกลับมาอีกครั้งนะครับ จะเห็นเลยว่าไอ้ช็อตที่1000เดินเดี่ยวๆแล้วแบบกล้องเท่ๆเนี่ยไอ้กล้องตั้งกลางๆเนี่ย คงถ่ายคนละเวลากันเลยนะครับ 13 ตอนที่อาโนไปขโมยเสื้อผ้านะครับและไปมีเรื่องกับพวกแก๊งมอไซค์ในผับในบาร์เนี่ยเราเห็นว่ามีชายหนึ่งเนี่ยเอามีดมาแทงอาโนแต่ปัญหาคือตำแหน่งแผลมันไม่ตรงกันนะครับเราเห็นว่าตอนมีดแทงเนี่ย มันน่าจะแทงตรงบริเวณเหนือด้านเหนือของหัวนมไงเพราะอาโนกล้ามนมกล้ามอกก็ใหญ่เนาะเราเห็นว่า จุดที่มีดแทงเนี่ยอยู่ประมาณเลยหัวนมกล้ามอกไปหน่อยนึงแต่พอช็อตที่อาโนเดินไปหาไอ้ คนที่อาโนต้องการจะขโมยเสื้อเราเจอว่าแผลเนี่ยมันอยู่ใต้ราวนมแทนนะครับ 14 ตอนที่T-1000ขับมอไซค์พุ่งเข้าไปปะทะกับคอปเตอร์แล้วเขาก็เหมือนเอาหัวไปโขกกับ ไอ้กระจกคอปเตอร์แล้วก็เหลวเข้าไปเนี่ยในช็อตต่อมาไอ้รูตรงกระจกที่ว่าก็หายไปแล้วนะครับแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ 15 เราเจอว่าตอนท้ายเรื่องตอนที่อาโนเนี่ยถูกT-1000เล่นงานจนหมดสภาพเราเจอว่าอ่ะแขนก็ขาดหน้าก็เละเราเจอเสียงเครื่องยนต์กลไกของT-800ชัดเจนนะครับแต่ พอหลังจากกำจัดT-1000ได้ตอนที่จอคอนเนอร์ไปพยุงตัวอาโนขึ้นเนี่ยเสียงเหล่านั้นก็หายหมดเลยนะครับไอเสียงฟันเฟืองจากร่างกายอาโนเนี่ยก็เนาะถ้าเกิดมีเสียงมาระหว่างฉากกำลังซึ้งๆเนี่ยอาจจะทำลายบรรยากาศก็ได้นะครับ 16 ต่อไปนี้จะเป็นรวมฉากที่แบบมีทีมงานหรือว่ามีอุปกรณ์การถ่ายทำเนี่ยหลุดเข้าไปในฉากนะครับ ตอนที่ซาร่าคอนเนอร์เนี่ยจะกำจัดไมค์ไดสันเนี่ยตอนที่จะเล็งปืนยิงเลเซอร์ใส่เนี่ยเราจะว่ามันมีแสงไฟจ้าๆอยู่ตรงสะท้อนมากับกระจกนะครับซึ่งก็เป็นแสงไฟจากทีมงานกล้องนั่นเองนะครับ ทีมงานจัดแสง 17 ไอช็อตที่ผมก็สังเกตได้แต่ผมคิดว่า มันเป็นตัวละครที่ 1000 แต่พอมาสังเกตดีใช่มันคือทีมงานนี่หว่า ตอนที่T-1000จะฆ่าไอยามอ่ะเพื่อปลอมตัว เราจะเห็นว่าตอนแกยกแก้วอ่ะไอที่บอกว่า full house ไม่ full house อ่ะเราจะเห็นว่ามีเงาสะท้อนอยู่ในตู้ขายน้ำอยู่นะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าไอ้เงาสะท้อนเนี่ยมันน่าจะเป็นT-1000ที่ปลอมตัวเป็นยาม แต่เมื่อสังเกตดีเนี่ย สีเสื้อมันไม่ตรงกับสียามเลยนะครับ แถมยังมี ป้ายเหมือนเป็นป้ายชื่อเลยมั้งอยู่ตรงบริเวณเสื้อเลยนะครับ ก็คาดเดาเลยว่านั่นน่าจะเป็นทีมงานที่สะท้อนมาชัดเจนมากนะครับ 18 ตอนที่T-1000ขับรถบรรทุกไล่ล่าจอคอนเนอร์ก่อนจะลงไปในไอ้รางระบายน้ำอ่ะเราจะเห็นว่าช็อตที่รถบรรทุกเนี่ยจะชนรถที่แบบวิ่งสวนเลนวิ่งข้ามเลนมาเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยจะมีรถบรรทุกที่มีทีมกล้องอยู่นะครับหรือว่ามีหลายคนเลยแหละอยู่ไกลๆนะครับซึ่งนั่นคือทีมงานถ่ายทำนั่นเองนะครับอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ 19 ก่อนที่ ไซเบอร์ไดน์จะระเบิดก่อนที่ไมนสันจะเสียสละตัวเองเนี่ยตอนที่พวกอาโนลงจากลิฟต์ไอช็อตที่ลิฟต์ปิดเนี่ยเราจะเห็นกล้องสะท้อนในลิฟต์ชัดเจนนะครับไอเหลี่ยมๆอ่ะคือเลนส์กล้องนะครับ 20 ตอนที่T-1000ขับรถบรรทุกพุ่งชนราวสะพานเนี่ย เราจะชัดเจนว่า คนที่นั่งอยู่บน รถบรรทุกนั้นไม่ใช่T-1000หรือคนนะครับมันคือหุ่นนั่นเองนะครับ หุ่น dummy นะครับก่อนนอกจะให้ stunt หรือคนอะไรมากระแทกอย่างนั้นก็ตายห่าดิครับ 21 ตอนที่ อาโนเนี่ยจะเดินไปปะทะกับหน่วยสวาทนะครับตอนที่หน่วยสวาทประกาศให้ยิงอาโนเราจะเห็นว่า background ฝั่งซ้ายมีทีมงานเดินผ่านนะครับเรียกว่ายืน act ยืนล้วงกระเป๋ามองมาเลยนะครับคือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจในหนังแน่นอนนะครับ คือยืน chill มากนะครับยืนมือล้วงกระเป๋ามองเนี่ย22 อันนี้ก็ชัดเจนอยู่นะครับแต่ละคนอาจจะไม่สังเกตนัก ย้อนกลับไปไอ้หุ่น dummy T-1000ตอนที่ไปกระแทกกับราวสะพานเนี่ยมันจะมี2มุมกล้องใช่ไหมซึ่งก็ถ่ายด้วย take เดียวนะครับ เราจะเห็นว่าอ่ะมีมุมมองบนที่เราเห็นตัว dummy T-1000แล้วก็มุมมองด้านล่างที่รถเนี่ยกระแทกลงมานะครับ ตรงบริเวณขวาบนเนี่ยไอ้กล้องตัวเมื่อกี้ไอ้กล้องช็อตเมื่อกี้โผล่เข้ามานะครับโผล่เข้ามาแวบหนึ่งนะครับซึ่งมันแวบหนึ่งมากนะครับก่อนที่ฉากจะตัดมาที่รถกำลังจะระเบิดนะเนาะ23 อันนี้ไม่ฉากตันที่เราเห็นชัดเจนนะครับตอนที่อาโนเนี่ยดึงจอคอนเนอร์ ออกจากมอไซค์แล้วช่วยไว้เนี่ยเราเจอ background ข้างหลังเนี่ย ที่T-1000ไล่ล่าเนี่ยเราจะเห็นมีคนขับแวบหนึ่งกล้องไปที่คนขับไงเราจะเห็นว่าคนขับนั้นไม่ใช่T-1000แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวระเบิดพลาสติกT-1000เนี่ยแกมีผมไม่ใช่ผมดำแบบนี้นะครับผมสีดำน่าสตันแมนแน่นอนนะครับ แต่ยิ่งฉากเนี่ย ยิ่ง stop เราเห็นว่า background มาดูไม่เนียนยังไงไม่รู้เนาะ ซึ่ง ถึงแม้คนเหล็กภาค 2 จะมีการปฏิวัติทางด้านเทคโนโลยีมีการใช้ CG อย่างสมบูรณ์มากอย่างตัวT-1000นะครับแต่เจคาเมรอนในตอนนั้นนะก่อนที่แกจะบ้า CG ในอวตารนะครับ แกก็ยังคงชอบการแต่ทำหนังแบบเก่าๆอยู่นะครับอย่างหนังที่ผ่านมาเนี่ยทั้งแกไม่เคยใช้ green screen เลยนะแกจะใช้ การฉายโปรเจคเตอร์เข้าไปใน background เองนะครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการฉายโปรเจคเตอร์ใน background นะครับ24 อันนี้ก็ฮาดีนะครับเพราะว่ามันแวบหนึ่งก็จริงนะครับแต่เห็นชัดเจนมาก ตอนที่T-1000ไล่ล่าพวกอาโนในโรงพยาบาลบ้าตอนที่อาโนถอยหลังจนไปกระแทกกับพื้นน่ะขับรถถอยหลังอ่ะ และกล้องมันเหวี่ยงไงเหวี่ยงไปทางขวาและแวบหนึ่งหยุดนะครับเราเห็นว่ามีกลุ่มทีมงานชัดเจนมากนะครับ อยู่ด้านขวาหลายคนเลยนะครับแต่แหละมันตัดเร็วมากพอแบบกล้องมันเหวี่ยงมาด้านเนี่ยเขาก็รีบตัดโดยไวนะครับแต่ก็ยังติดเข้ามาในฉากอยู่นะครับ25ต่อที่อาโนช่วยจอคอนเนอร์ตอนต้นเรื่องเสร็จแล้วแกยิงปืนลูกซองใส่ไอ้ยางรถบรรทุกอะ เราเสียวแวบนึงเนี่ยก่อนที่แกกำลังยิงเนี่ยมันจะมีสายเคเบิลสีแดงเนี่ยอยู่ด้านหลังของมอไซค์นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวสายที่เกี่ยวกับตัวมอไซค์แล้วก็ตัวรถที่คอยปรับให้ตัว chopper มันล้มอะเพราะไงฉากนี้ก็อันตรายเกินกว่าจะอาโนเนี่ยขี่ chopper แล้วยิงลูกซองคันหลังไปด้วยนะครับ26ต่อที่หน่วยสวาทเข้าไปไซเบอร์ไดตอนท้ายเรื่องเราจะเห็นว่า มีทีมงานสะท้อนในกระจกชัดเจนมากๆนะครับคือมันชัดมากๆเลยนะครับทีมงานแบบแบกกล้องแบบถอยหลังอยู่นะครับโคตรชัดเจนอะและ27ตอนท้ายเรื่องตอนที่ T1000 ขับรถบรรทุกไนโตรเจนเหลวเนี่ยไล่ล่ารถของอาโนไอ้รถปิกอัพดูช้าๆเนี่ย มันจะมีช็อตที่ตัว รถบรรทุกไนโตรเจนเหลวเนี่ยไปชนกับรถเก๋งคันหนึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ฝั่งคนขับเนี่ยมี stunt นั่งอยู่ข้างๆ ตัวละครT1000ด้วยนะครับคือในความเป็นจริงอ่ะคนที่ขับรถนั่นคนมีT1000คนเดียวไงแต่มี stunt โผล่มาเบาะที่นั่งด้านข้างด้วยแว็บหนึ่งนะครับก็ประมาณเนาะเรียกว่านี่คือ part แรกเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับและจะพยายามเอาจุดที่มันแบบ mistake ใหญ่ๆหน่อยให้เห็นชัดเจนไงเพราะบางอันเนี่ยเหมือนคนจะผิดก็จะผิดเหลือเกินนะครับคือแบบเล็กๆน้อยๆมากๆก็ยังจะจับอะไรแบบนั้นไงผมก็เลยอ่ะ หามาที่แบบเลยชัดเจนไงโดยเฉพาะทีมงานเข้ามาในฉากหรือว่านักแสดงมองกล้องเนี่ยมันก็ตลกดีนะครับก็ประมาณเนาะแล้วจะไปชมคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ